ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์วันนี้เป็นเรื่องราวของขนมครกข้าวเหนียว ขนมโบราณหาทานยากของดีของเด็ดของตลาดกำแพงเมืองคอนจังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดขายเฉพาะวันเสาร์บ่ายสามถึงสามทุ่ม บอกพิกัดกันแล้ว ใครมีโอกาสไปเยือนเมืองนครก็ไปลิ้มลองกัน ส่วนใครไม่มีโอกาสไปเยือนก็สามารถทำกินเองได้ง่ายๆ แค่มีถาดขนมครกทั่วไป ส่วนผสมสำหรับขนมครกข้าวเหนียวก็คือข้าวเหนียวทั่วไปนำไปซาวน้ำให้สะอาดก่อนแช่ไว้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง อยากได้สีเขียวก็ใส่ใบเตยลงไป อยากได้สีม่วงก็ใส่ดอกอัญชันลงไป เมื่อแช่เสร็จแล้วก็จะได้ข้าวเหนียวที่เป็นสีสันตามต้องการ จากนั้นเวลาทำก็ตักเอาข้าวเหนียวที่เราแช่ใส่ลงไปในถาดขนมครก ใช้ช้อนบี้ให้ข้าวเหนียวแบนและบางกรอบ เมื่อสุกก็เอาขึ้นจากเตา เวลากินก็เอามะพร้าวที่ขูดไว้ผสมน้ำตาลนิดหน่อย โรยลงไปบนขนมครกข้าวเหนียว รับรองอร่อยแน่นอน ใครๆว่างก็ลองทำกินดูนะ ขนมครกข้าวเหนียว ขนมโบราณหาทานยาก